มาต่อที่การแข่งขันโบว์ลิ่งไทยแลนด์ทัวร์กันหน่อยครับล่าสุดเนี่ยก็มีผลการแข่งขันมาอัปเดตกันครับ การแข่งขันโบว์ลิ่งประปานครหลวงครับไทยแลนด์โบว์ลิ่งทัวร์ 2025 ครับที่บรูโอริทึมแอนด์โบว์เมเจอร์รัชโยธินนะครับโดยการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นการดวลกันของณภัทร บุษปนิกรกุลครับนักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมเจอกับพันเทพพยัคฆพรนะครับ ผลการแข่งขันครับปรากฏว่าเป็นพันเทพครับที่เฉือนเอาชนะณภัทรไปได้1แต้มนะครับก็คือชนะไป 225 ต่อ 224 ครับทำให้พันเทพก็คว้าแชมป์สนามสุดท้ายแล้วก็รับเงินรางวัลไป 40,000 บาทครับส่วนอันดับ2ณภัทรครับรับเงินรางวัลไป 20,000 บาท ซึ่งรายการนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันชิงแชมป์ภายในประเทศไทยครับรายการสุดท้ายของปีเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่นักกีฬาโบว์ลิ่งทีมชาติชุดซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับก็จะเก็บตัวฝึกซ้อมกันซึ่งในการแข่งขันโบว์ลิ่งในซีเกมครั้งนี้นะครับจะมีการชิงชัยกันทั้งหมด 6 เหรียญทองครับได้แก่ประเภทชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่ทีมชายและทีมหญิงนะครับโดยทีมไทยก็ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน 8 คนแบ่งเป็นชาย 4 คนแล้วก็หญิง 4 คนก็ตั้งเป้าไว้ที่ 1 เหรียญทองครับ
โอ้โหพันเทพนี่ล้มนักกีฬาทีมชาติไทยเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกับการคัดตัวเพื่อลุยซีเกมส์ในช่วงปลายปีนี้หรือเปล่านะครับรอดูกันครับ ตั้งเป้าไว้1เหรียญทองนะครับสำหรับสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยนะครับ